แม่เอาเลยความรักเลยมา
เดี๋ยวจะช่วยช่วยกันนึกหน้าพร้อมๆกันเลย
เออ
อ่ะ เดี๋ยว
เอา มาละความรักนะความรักมา อุ้ยอุ้ยอย่าได้จะทำหน้าเสียอย่างนั้นดิ อย่าได้ไปทำหน้าเสียอย่างนั้นนะ
ไพ่ไม่ตอบเรื่องความรักเลยค่ะ
นี่
บอกเรื่อง
จริงเหรอ
เห็นไหม
งาน
อุ๊ย
ตอบเรื่องงานเหรอ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะเห็นไหม
ทำไมอ่ะ มัน
ไพ่ใบแรกเนี่ยคือไพ่พระพรหมฤาษีค่ะ พระพรหมฤาษีเนี่ยเขาเป็นฤาษีคือเขาไม่ค่อยคิดในเรื่องของความรัก พอมาไพ่ใบกลางก็ยังเป็นเทพพฤหัสที่เป็นฤาษีอีก เขากำลังรอเซ็นสัญญาอะไรอยู่ไหมคะ รอ confirm หรือรอเซ็นสัญญาอะไรสักอย่างอยู่ค่ะ ที่เขารออยู่
อ่า
เหมือนตอนนี้เขาโฟกัสเรื่องของการงาน เรื่องรักเลยกลายเป็นเรื่องพระพายเลยค่ะ เหมือนลม
แต่ถ้าให้พี่ทายนะพรหมเนี่ยคือพรหมลิขิต
แหมพ่อก็พัดไปไหน
พระพายเนี่ยความรักที่เราไม่คิดว่าความรักที่ไม่คิดว่าเออจะเกิดขึ้นได้แล้วก็เกิดขึ้นเหมือนลมที่เย็นสบายพัดเข้ามา
ก็พัดไปแล้ว
ทำให้จิตใจเราปลอดโปร่ง
เป็นไปได้ค่ะ
อ่า
เป็นไปได้
เดี๋ยวพ่อต้องโดน
ของพี่จะต้องดูศัตรู อ่ะแม่ชมแม่เอาอะไร
ถามเรื่องงานแล้วกันค่ะเรื่อง business อะไรอย่างเงี้ย
เออของแม่ต้องเรื่องงาน
พี่พี่ชมธุรกิจนี้ทำแล้วใช่ไหมคะ
ทำแล้วค่ะ
ไปได้เรื่อยๆเลยค่ะ แต่ให้ดูในเรื่องของรายละเอียดเอกสารหรืออาจจะมีการแบบปรับแผนปรับอะไรนิดหน่อยแล้วจะประสบความสำเร็จมากเลยค่ะพอขึ้นไพ่พระพิฆเนศแล้ว พระแม่คงคาที่เขากำลังเทน้ำอยู่ น้ำก็ไหลไปได้เรื่อยๆ
อืม
คือเงินก็มาหาเราเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่แล้ว
อื มต่อไปพี่หนุ่มค่ะ
อ่า
ฮะพี่ต้องดูด้วยเหรอ
แน่นอนค่ะ
คู่กรณี
ถามถึงคู่กรณีต้องระบุคนในใจด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะขึ้นมารวมๆศัตรูพี่หนุ่มคนนี้จะบอกว่ามันจะมีเรื่องจุกจิกหยุมหยิมเข้ามากวนใจเราตลอดเรื่องไม่จบสักทีค่ะ
อืม
มันจะคาราคาซังยืดเยื้อไปอยู่แบบนี้ค่ะสองใบนี้พูดถึงว่าให้มีที่ปรึกษาหรือหาคนที่เข้ามาช่วยเราในเรื่องนี้ไม่งั้นเรื่องมันมันจะจุกจิกจู้จี้อะค่ะเหมือนเหมือนไก่ที่แบบหากินอยู่ทั้งวันเป็นเรื่องจุกจิกอะค่ะไพ่ใบนี้บอกว่าเรามีคนที่มีความรู้ความสามารถที่เรารู้จักหรือมีการพูดคุยกันมาก่อนหน้านี้แล้วด้วย
อยู่แล้ว อ่า
ค่ะ
ตรงนะ